เปลี่ยนใจได้ มันก็รับกันอ่ะ เรียนวิชามาก็อย่างเงี้ยสืบทอดมา ก็เหมือนอาตมาไปใต้อ่ะ
รับวัตถุมงคลจากหลวงพ่อก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อจะตัดให้
เอา ใหม่ๆจะได้เหรียญคนมาหลังไม่มีให้นะ
แบมืออาการไว้
น่าจะประทานก็ได้นะตอนนี้เอาเหรียญออกมาได้หน่อยนึงหน่อยลูก
ครับนะ
เวลาตัดนะเวลาเห็นจะรอด ไอ้นี่ไปแยกใช้ได้นะโยมนะ จะถอยหลังว่ามันนะ
ถ้าคนไหนไม่ได้ก็ถ่ายรูปส่งไปเลย ได้นะครับถ้าไม่ว่านะ
ถูกต้อง การตัดพระเคราะห์ไม่ได้ลองของแสดงผลพิเศษอะไรหรอกโยม หมายถึงเหตุจะเกิดมันก็ต้องเกิดเมื่อเกิดได้หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย อันนี้ก็เรื่องการเชื่อแต่ละบุคคลนะ
หลวงพ่อมีเมตตาได้ตัดพระเคราะห์ให้กับ ทหารทุกคน
อย่าเก่งนะ
ที่จะอยากจะรับวัตถุมงคลวันนี้
เอาละอย่าเก่งวางจะที่ติดไว้ปะ มันไม่ลงเนี่ยหรอกเลยมาลูก
ยกหัวออกได้นะเวลาอย่างนั้นเอาหัวออก
ระวังเหรียญต้องเหรียญนะ ก็แก่กันมา โบราณกาลน่ะ ญาติโยมอ่ะ